การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนลูกบอลสันนิวาส ปิดเทอมนี้อย่าลืมแวะเวียนไปช่องแยกสำหรับอายุ สิบสาม ปี Lovely Sakura Grow Up ของเรากันด้วยนะคะ แนวบูลลี่ดราม่าและรักๆใคร่ๆเนี่ยรอทุกคนอยู่นะ นี่คือแม่เลี้ยงของฉัน ซึ่งฉันไม่ชอบเธอเอาซะเลย ก็ดูของที่เธอขายซะก่อน ก๋วยเตี๋ยวโถส้วมเนี่ยนะ เห็นพิเรนแบบนี้ แต่คนในหมู่บ้านกลับมากินกันอย่างล้นหลาม และที่รู้จักกับพ่อของฉัน ก็เพราะร้านก๋วยเตี๋ยวแปลกๆนี่ล่ะ ฉันอดคิดไม่ได้ว่าหล่อนใส่อะไรลงไปหรือเปล่า ไม่ค่ะคุณพ่อ ปลายฝนจะออกไปกินข้างนอก ปลายฝนไม่มีทางกินฝีมือยายแม่เลี้ยงหรอก
ยายปลายฝน คุณทับทิมน่ะเขาไม่ได้ร้ายกาจหรอกนะ พ่อเคยบอกแล้วว่าลูกคิดไปเอง
ก็แหงสิคะ คุณพ่อกินยาเสน่ห์ที่ยายนี่ใส่ลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ ดังนั้นไม่ว่ายายนี่จะพูดอะไร คุณพ่อก็เห็นดีเห็นงามไปหมดทั้งนั้นล่ะค่ะ เอ๋ หนูปลายฝน ยาเสน่ห์งั้นเหรอจ๊ะ ใครจะไปรู้ เธอเข้านอนทีหลังคนอื่นเสมอ เธออาจจะแอบปรุงยาอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนก็ได้ หนูปลายฝนจ๊ะ ไปกันใหญ่แล้ว บางทีฉันก็แค่ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวใหม่มา ก็เลยลองทำดูในครัวเท่านั้นเองจ้ะ
เฮ้ย ลูกนะลูก
ยังไงหนูก็ไม่มีทางเชื่อใจคุณได้ง่ายๆหรอกค่ะ น้อง พี่ขอโทษ เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยจะสู่ขิตไปแล้วละมั้งคะ
ที่โรงเรียนก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าจะแค่ไปยืนเชียร์ หรือมีคาบที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเจ้าวัตถุทรงกลมเนี่ย มันก็จะลอยเข้าหน้าฉันซะทุกครั้งไป อย่างเช่น การมาซ้อมบาสในครั้งนี้ ดูเอาค่ะสภาพ หัวก็ปูด หน้าก็บวม ชาติที่แล้วฉันไปสร้างเวรกรรมอะไรกับเจ้าลูกบอลลูกบาสลูกวอลเล่กันเนี่ย น้องปลายฝนอยากดื่มอะไรไหม พี่จะเลี้ยงเป็นการขอโทษนะ เอิ่ม หนูจำพี่ได้แล้วค่ะ พี่ชื่อนัท พี่เป็นคนที่ทำให้ไอ้เจ้าวัตถุทรงกลมนั่นลอยเข้ามาหาหน้าหนูมากกว่าเพื่อนเลย ไม่จริงนะ นี่เราจะฆ่าน้องเขาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ปลายฝน หนูปลายฝนจ๊ะ โล่งอกไปที คุณพ่อหนูน่ะ เขาไปสัมมนาต่างจังหวัด ฉันก็เลยมาอยู่เฝ้าแทนจ้ะ เป็นยังไงบ้าง ฉันทำซุปมาให้ เดี๋ยวหนูกินสักหน่อยนะ ไม่ต้องเลย ยายแม่เลี้ยง ฉันไม่หลงกลเธอหรอก ฉันเคยบอกแล้วไง ว่าฉันไม่กินของที่เธอทำ ฉันไม่เคยใส่ยาเสน่ห์อะไรนั่นหรอกจ้ะ ยังไม่กินก็ไม่เป็นไร ยังไงก็คุยกับคนตรงนั้นเขาสักหน่อยนะ เหมือนเขาจะอยากขอโทษหนูน่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ทุกที แต่พี่ขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ หนูชินซะแล้ว หนูคงคือผู้ถูกเลือกให้โดนบอลอัดใส่หน้ามั้งคะ โอ้ย ท้องร้องจอกจอกเลย คุณพ่อนะคุณพ่อ ดันออกต่างจังหวัดตอนนี้ซะด้วย ยายนี่หลับ ส่วนซุปนั่นก็อยู่บนหัวนอน หอมจัง กินนิดเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง หิวไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้ มิน่ายายนี่ถึงได้ขายก๋วยเตี๋ยวดีน่ะ หนูปลายฝน ฉันดีใจนะเนี่ย ในที่สุดก็ยอมกินอาหารที่ฉันทำ เอ่อ ฉัน ฉันก็แค่หิวน่ะ แต่เธอไม่ได้ใส่ยาเสน่ห์ลงไปนี่ เพราะว่าฉันก็ยังไม่ชอบเธออยู่ดี เอาเถอะจ้า ระหว่างเนี้ยฉันจะพยายามทำอาหารอร่อยๆ มาให้หนูทุกวันเลยนะ นับจากเหตุการณ์พวกนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ ใช่แล้ว ฉันยังโดนเจ้าวัตถุทรงกลมพุ่งใส่หน้าอยู่เสมอค่ะ เป็นเหตุให้พี่นัทมาคุยกับฉันเพื่อขอโทษบ่อยเอามากๆ จนทุกวันเนี้ยเรากลายเป็นแฟนกันซะแล้ว แต่ในใจฉันก็อยากบอกพี่เขาว่าถ้าจะจีบมาดีๆก็ได้ ทุ่มบอลใส่หน้ามันเจ็บ น้องคนนี้โชคดีมากนะคะที่ขอเรื่องลูกบอลมา เม้นเนี้ยพี่ไม่ได้อ่านแต่มันขึ้นบนแถบหน้าจอพอดี ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างพี่คนนึงล่ะไม่ถูกกับลูกบอลลูกบาสเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย